ให้เสียงภาษาไทยโดย SpideyKunG
เลือกคำพูดให้ดีๆ ชะตาของทั้งจักรวาลอาจขึ้นอยู่ที่มัน
โอ้ไม่ต้องห่วงฉันไม่ได้เป็นคนที่จะคุยฉันพาคนที่เธอไว้ใจมา
เฮ้ยไงเจ้าหนู
นายมาทำอะไรที่นี่คลินต์
ฉันได้ยินมาว่าเธอกำลังมองหาลูกๆอะ
ใช่หนังสือเวทเล่มนี้บอกฉันว่าฉันสามารถขโมยลูกๆจากฉันอีกคนหนึ่งได้
จากไหนนะ
หนังสือเวท
อะไรเวทๆนะ
หนังสือเวทไง
เล่มไหนอะ
เล่มนี้ ไม่
เอาล่ะไว้เจอกันใหม่
Doctor Strange in the Multiverse of Madness ควรจะจบอย่างไร
ปล่อยฉันออกไปฉันต้องไปทำลายคัมภีร์
ไม่ ฉันมีไอเดียดีกว่านั้น
ทำไม
เพราะว่ามันง่ายไง แล้วเธอกำลังสิงฝันอยู่
ฉันแค่อยากได้ลูกลูก
ดาร์คโฮเป็นแค่สำเนาที่ถูกคัดลอกจากวันเดอร์กอร์ไม่มีใครรอดจากการเดินทางไปที่นั่น
พวกเราอาจจะเป็นข้อยกเว้น
ไม่ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ วอง
วานด้าหยุดเถอะผมรู้ว่าคุณแค่ต้องการจะหาทางอยู่กับลูกๆคุณรู้ไหมแบ็คโบลบอกคุณได้นะเอาสิแบ็คโบล
ขอเซ็ตหยอดสูตรต่อสู้หมอซีหมอข้าวใส่ไข่อะ
พอเลย
อะไรเนี่ย
เออคุณคริสตินรบกวนคุณช่วยใส่กุญแจมือวิเศษให้กับแขกที่ไม่ได้รับเชิญของเราด้วยนะขอบคุณมาก
โอ้โอเค
ไรเนี่ยเอาให้ตาย
โอเค ทีนี้ไปเอาคัมภีร์กัน
เดี๋ยวปิดประตูก่อนดีไหมก็แบบเผื่อไว้ก่อนนะ
โอ้ไอเดียดีพระคุมช่วยที ขอบคุณมากจ้า นั่นคงยื้อเวลาให้เราได้ แต่คงได้ไม่นานเท่าไหร่ เอาล่ะหนังสือขอแบบบึ้มๆเลยนะ
นี่พวกนายคิดจริงๆเหรอว่าประตูนี่จะหยุดฉันจับ
วิชาที่ วานด้า
<gasps> เวส
เออ
โอ้ฉันคิดถึงคุณมากเลย
เราควรไปกันเลยไหมอะ
โอ้ใช่ไปกัน
นี่แม่เองไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปให้พ้นลูกฉัน
ไม่อย่าพึ่ง
มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะ
ไม่นะออกไปนะนางปีศาจอย่ามายุ่งกับแม่ของเราเชียวนะ
จะกลับไปดูสโนไวท์แล้วยายแม่มดออกไป
เฮ้ย บางคนไม่มีแม่ด้วยซ้ำอะ เอาเพิ่มไปเลย
สรุปเธอขังวานด้าไว้จักรวาลนึงเหรอ
ก็ใช่ฉันว่าฉันยังมีแม่สองคนเลยก็เลยให้เด็กๆมีแม่สองคนไปเลยพอมีอะไรก็ให้ไปช่วยๆเหลือกันนะ
ฉันอยากที่จะมีแม่สักคน ใช่ฉันก็ด้วย แต่ทำไมเธอไม่ค้นหาจักรวาลที่เด็กๆต้องการแม่ๆจริงๆล่ะ
เพราะว่า
ฉันคือแบทแมน โอ้โทษที
เพราะว่าฉันไม่ได้คิดจะไปดูไง
อืม งั้นเธอก็น่าจะกอบกู้วันนี้ไว้ เว้นแต่ว่าวานด้าคนใดคนหนึ่งจะต้องติดคุกนะ ก็เพราะว่าเธอฆ่าอิลูมินาตินะ
อ๋อ ถ้างั้นฉันเดาว่าฉันได้เจอจักรวาลที่เด็กๆต้องการแม่มากๆแล้วล่ะ เฮ้โอ
ฉันหยุดเป็นซอมบี้ได้หรือยังเนี่ย เอาเลยเหอะกลิ่นของคุณเกือบจะแย่กว่ากางเกงในของแบทแมนแล้ว
นายพูดแบบนั้นได้ไงเนี่ยเพื่อน
แต่จริงๆแล้วมันควรจะจบแบบนี้ แล้วเราจะเอายังไงกันต่อ
จงกลับไปที่คามาทัชและเตรียมส่งอเมริกาชาเวชมาให้ฉันก่อนค่ำ
โอกิโดกิงั้นก็ก่อนค่ำไว้เจอกันจ้า
Erasing the Darkhold and your two boys, cause I like my friends. Yeah!
ใช้คาถาลบความทรงจำอีกแล้วเหรอ
เงียบไปนะ ดนตรีโน้ตดนตรีโน้ตกุญแจซอนกุญแจซอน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  ความร็อกของพวกเรามันแข็งแกร่งเกินไป
งั้นก็มีเพียงสิ่งเดียวที่เราจะทำได้
ตั้งวงที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนใช่แล้ว
ฉันเอง ฉันบินได้ฉันบินได้
Doctor Strange, what is the secret of your eyeball?
พวกคุณกำลังทำบ้าอะไรเนี่ย
เพลง